สวัสดีครับ พวกเราขบวนการนักสืบจิ๋วสาธิตจุฬา ผมเด็กชายทวีครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายกันทีครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพิชาครับ
วันนี้พวกเราได้รับแจ้งว่ามีคดีลึกลับ ให้พวกเรามาสืบหาคนร้ายครับ
ผู้ปกครองแจ้งว่าอยู่ดี ๆ เงินในกระเป๋าก็หายไป
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เด็กๆรอบโรงเรียนยังแจ้งว่ามีควันดำประหลาดลอยอยู่ทั่วไปหมดเลย
เราไปดูที่เกิดเหตุที่ถนนพญาไทรอบโรงเรียนสาธิตจุฬากันครับ ผู้ปกครองที่เงินหายไปกำลังทำอะไรกันอยู่นะ
เราพบว่าช่วงเวลาหลังเลิกเรียนมีผู้ปกครองจอดรถติดเครื่องยนต์รอรับบุตรหลานอยู่เต็มไปหมดเลยครับ แล้วเงินก็หายไปจากค่าใช้จ่ายน้ำมัน แถมยังมีควันดำปริศนาด้วย แต่ไม่มีใครเห็นคนร้ายซึ่งหน้าเลย
แต่เราได้หลักฐานมาเป็นควันดำนี่แหละครับ จับเอามาใส่ขวดแล้ว เดี๋ยวเราลองมาส่องกันดูนะครับ
อ้าว ในนี้มันมีส่วนผสมของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน ไนตรัสออกไซด์ แถมยังมีฝุ่นPM 2.5 ด้วย นี่มันก๊าซเรือนกระจกตัวร้ายเลยนี่นา
แล้วมันมาจากไหนเหรอ
จากข้อมูลที่เราสืบค้นจากกรมควบคุมมลพิษ ก๊าซพวกนี้ก็มาจากการที่เราจอดรถติดเครื่องไว้นั่นแหละครับ รู้ไหมครับว่าถ้าเราจอดรถติดเครื่องแค่ 5 นาทีจะใช้น้ำมันไปถึง 100 ซีซี และการเผาน้ำมันเบนซินแค่ 1 ลิตรจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาถึง 2.3 กิโลกรัมเลยครับ
งั้นเราต้องไปสืบหาความจริงกันแล้ว ว่าเงินที่หายไปกับควันดำปริศนา มันเกี่ยวข้องกับการจอดรถติดเครื่องยนต์จริงไหม เรามาใช้คณิตศาสตร์ไขคดีนี้กันดีกว่า เราลงพื้นที่จริงที่ถนนพญาไทเพื่อเก็บข้อมูลครับ เรานับจำนวนรถยนต์ของผู้ปกครองที่จอดรอสังเกตการณ์ และเพื่อความแม่นยำ เรายังถ่ายวิดีโอแล้วให้ Gemini AI ช่วยนับเปรียบเทียบด้วย
ขณะนี้เป็นเวลา 16 นาฬิกา มีรถจอดอยู่สองข้างทาง เดี๋ยวเราจะไปนับกันนะครับ
พวกเราแอบไปเก็บหลักฐานกัน 5 วันหลังเลิกเรียนเต็มๆเลยนะเพื่อนๆ แล้วเราก็ใช้เครื่องมือคือการสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ครับ เราใช้ อัตราส่วน เรโช ที่ได้จากข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษมาสร้างเป็นสูตรแปลงหน่วย เพื่อเปลี่ยนสิ่งที่มองไม่เห็นให้จับต้องได้ครับ สูตรที่ 1 แปลงเวลาให้เป็นปริมาณน้ำมัน โดยนำค่าเฉลี่ยเวลามาคูณด้วย 0.02 ลิตร สูตรที่ 2 แปลงปริมาณน้ำมันให้เป็นค่าใช้จ่าย โดยนำจำนวนลิตรมาคูณด้วยราคาน้ำมัน สูตรที่ 3 แปลงปริมาณน้ำมันให้เป็นมลพิษ โดยจะเอาจำนวนลิตรมาคูณด้วย 2.3 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์
ลุยกันเลย
ลุยกันเลย ตอนนี้เรามีข้อมูลดิบซึ่งก็คือร่องรอยของปัญหาที่เต็มไปหมดเลยครับ แต่ร่องรอยเหล่านี้ยังกระจัดกระจาย เราต้องนำมันเข้าห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ของเราเพื่อถอดรหัสไขปริศนาครับ เครื่องมือแรกที่เราจะใช้คือสถิติเชิงพรรณนาครับ เรานำเวลาจอดรถทั้งหมดมารวมกัน แล้วใช้การหาค่าเฉลี่ยหรือ mean เพื่อหาระยะเวลาจอดที่เป็นหัวใจของพฤติกรรมนี้ ซึ่งก็คือ 20.4 นาทีครับ จากนั้นเราใช้ร้อยละหรือ percentage เพื่อหารูปแบบของพฤติกรรม และพบว่ารถที่จอดติดเครื่องมีอยู่สูงถึง 89% ครับ
เห็นไหมครับ คณิตศาสตร์คือเครื่องมือที่ทำให้เราไขคดีนี้ได้ และความจริงที่คณิตศาสตร์เปิดเผยออกมานั้นน่าตกใจมากครับ
จากการคำนวณของเราที่โรงเรียนสาธิตจุฬาที่เดียว การจอดรถติดเครื่องมือที่ทำให้เราไขคดีนี้ได้ และความจริงที่คณิตศาสตร์เปิดเผยออกมานั้น น่าตกใจมากครับ จากการคำนวณของเราที่โรงเรียนสาธิตจุฬาที่เดียวการจอดรถติดเครื่องเฉลี่ยวันละ 20 นาทีทำให้เสียน้ำมันทิ้งไปฟรีๆวันละ 40 ลิตร พอๆกับน้ำดื่มขวดใหญ่ 26 ขวดเลยนะครับ เผาเงินทิ้งไปวันละ 1,300 บาท เงินจำนวนนี้ซื้อไอศกรีมเลี้ยงเพื่อนๆทั้งชั้นได้เลย และที่สำคัญปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 92 กิโลกรัมต่อวัน
โห แล้วควันพวกนี้มันอันตรายมากเลยนะเพื่อนๆ ฝุ่น PM 2.5 ที่ออกมาด้วยสามารถแทรกซึมเข้าสู่ปอดและกระแสเลือด ก่อให้เกิดเป็นปัญหาระบบทางเดินหายใจโดยเฉพาะกับเด็กๆอย่างพวกเราด้วยนะครับ จากข้อมูลที่เราพบมา แต่ละวันมีคนเสียชีวิตจากมะเร็งปอด 41 คน และผู้ป่วยรายใหม่ 57 คนทีเดียว
แต่นี่แค่โรงเรียนเดียวนะครับ ถ้าเราขยายผลไปยังโรงเรียนขนาดใหญ่อีก 500 แห่งทั่วประเทศ จะมีการเผาเงินทิ้งปีละกว่า 110 ล้านบาท และปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 7,820 ตันต่อปี เทียบเท่ากับเราต้องปลูกต้นไม้มากถึง 650,000 ต้น เพื่อมาช่วยกำจัดมลพิษนี้
โอ้โห ตั้ง 650,000 ต้น เราคงปลูกไม่ไหวหรอก ผลกระทบทั้งเร่งให้โลกร้อนแถมยังเสียเงินไปฟรีๆอีกมหาศาล นายมีแผนจัดการคนร้ายไหม
เราต้องหยุดคนร้ายด้วยการรณรงค์ทั้งจอดปุ๊บรับปั๊บ หรือจอดแล้วดับเครื่อง แต่ที่สำคัญที่สุดคือการทำให้ทุกคนตระหนักถึงผลกระทบที่ร้ายแรงนี้
แล้วสรุปเราเจอตัวคนร้ายที่ขโมยเงินและปล่อยควันดำแล้วหรือยัง
เจอแล้วแต่คนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่คือพฤติกรรมการจอดรถติดเครื่องของพวกเราทุกคนต่างหาก
งั้นเรามาทำประกาศจากพฤติกรรมที่นี้กัน
ดับเครื่องเมื่อจอดเพื่อ
ดับเครื่องเมื่อจอดเพื่อลูกเพื่อ
เพื่อลูกเพื่อคน
เพื่อคุณ
คุณเพื่อ
เพื่อ
เพื่อ
โลก
โลก
และขอเชิญท่านกรรมการทุกท่านหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน QR Code นี้ เพื่อดูผลกระทบแบบ interactive ที่ทีมเราเตรียมไว้ได้เลยครับ
โอเคอันนี้คือเสร็จแล้วหรือว่า
และนี่คือการนำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์สีเขียวเพื่อโลก
เอาต่อ
เรื่องการศึกษาผลกระทบจากการจอดรถยนต์รอรับบุตรหลาน
ต่อเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมของพวกเรา
ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคครับ สิ่งอันนี้ที่ให้หนูที่หนูให้สแกนมานี่มันใช้ยังไงบ้างครับมันคืออะไร
มันก็จะมีสไลด์ให้เราเล่นได้ครับ แล้วก็มันก็จะมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งที่ว่าให้เราติ๊กขยายผลไปทั่วประเทศ เป็นจำนวนโรงเรียนที่เราสามารถใส่เข้าไปได้เลยครับ
อืม ท่านไหนเป็นคนทำไอ้ตัวนี้แอนิเมชันนี้ขึ้นมาครับ
ก็เป็นผู้ปกครองครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาถามเรื่องของหนูกันดีกว่าใช่ไหม ขอย้อนไปไอ้ตรงที่หนูมีหน้าที่มีเขียน เรื่องของการคำนวณที่มีเครื่องหมาย ซิกมาป่ะใช่ป่ะหนูอ่านเครื่องหมายนั้นว่าอะไรลูก
ก็เป็นผลรวมของ
เออเออผลรวมของอะไรครับ
ตอนนี้ก็อันสูตรแรกก็จะเป็นคำนวณระยะเวลาเฉลี่ยการจอดรถติดเครื่องยนต์
อ่าฮะ
อันนี้ก็จะเป็นผลรวมของระยะเวลาที่รถ แต่ละคันจอดรถก็คือนาทีมาส่วนด้วยจำนวนรถยนต์ที่เรานับครับ
อืมทีนี้ครับต่อก่อนโทษที
ส่วนอันที่สองคำนวณประมาณ ปริมาณเชื้อเพลิงที่สูญเสีย
อือหือ
ก็จะเอา 0.02 ลิตรต่อนาทีคูณด้วยระยะเวลาจอดติดเครื่องยนต์ของแต่ละคัน ให้เอาผลรวมของอันนี้มารวมกับรถของทุกคันครับ ส่วนสูตรที่ 3คำนวณมูลค่าความสูญเสียทางเศรษฐกิจ ก็จะเอาปริมาณน้ำมันที่สูญเสียต่อวันไปคูณกับราคาน้ำมันเฉลี่ย คำนวณปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก็จะเท่ากับปริมาณน้ำมันที่สูญเสียต่อวันคูณกับ 2.3 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ต่อลิตร
อืม ทีนี้ ผมควรจะถามว่าอะไรดี แล้วเราได้รณรงค์เรื่องนี้ ออกไปหรือยังนะครับเพราะทีแรกนึกว่า ไอตัวที่ให้สแกนคือว่าโอ้หลังจากรณรงค์แล้วเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเราได้เริ่มโครงการนี้หรือยัง
ก็จะเดี๋ยวจะมีการ
หรือเราแค่สำรวจ
ติดโปสเตอร์นี่อันนี้
อ๋อจะมีติ
คือยังไม่เริ่มใช่ไหมลูก
ก็
แค่วางแผนเฉยๆใช่ไหมคะตอนนี้
แค่วางแผน
อ่า
แล้วหนูคาดว่าถ้าเริ่มแล้วอะผลมันจะเป็นยังไงลูก
ก็อาจจะดีขึ้นบ้างครับ แต่เพราะว่ามันเป็นแค่โปสเตอร์ที่ช่วยรณรงค์ครับ
ถ้าดีขึ้นจะดีขึ้นในแง่ไหนคะ
ถ้าดีขึ้น
อะไรดีขึ้นบ้างมีอะไรที่ดีขึ้นบ้าง
ก็จะต้อง ก็อาจจะเป็นมลพิษที่ลดลงครับ
มลพิษลดลง
แล้วก็จะเสียตังค์ต่อวันน้อยลงไป
อ๋อประหยัดเงินมากขึ้น
ครับ
อืม
อยากรู้วิธีการเก็บข้อมูลของเราอะค่ะเราเก็บข้อมูลยังไงเอ่ย
อืม
เราก็จะเก็บข้อมูลเป็นระยะเวลา 5 วัน
อ่า
ระหว่างวันที่ 7 ถึง 18 กรกฎาคม
อ่า
2568
แล้ววิธีการของเราคือเราทำยังไงไปยืนอยู่ที่จุดนั้น
เราก็จะเดินแถว
หรือว่า
สำรวจแถวแถวถนนพญาไท 300 เมตรครับ
300 เมตรเราอยู่จุดเดิมทุกวันไหมคะเริ่มต้นจุดเดิมแล้วก็สิ้นสุดจุดเดิมทุกวันไหม
แล้วก็จะเดินแถวแถวระยะทางนั้นไป ตามตลอด 5 วัน แล้วก็จะเก็บจำนวนรถมาครับ
อ๋อแล้วเรานับเวลาเขายังไงอะว่าเขาใช้เวลาจอดนานเท่าไหร่
อืมอย่างเช่นคันสีดำตอนเนี้ยที่เห็น
เออ อย่างเช่นคันสีดำอย่างเงี้ยเรานับเวลายังไงอะคะ
เราก็จะมาจดในแผ่นกระดาษว่าเขาเริ่มจอดรถเวลาเท่าไหร่ แล้วก็
อ่า
จะมาดูว่าเขาจะ ออกจากที่จอดรถนั้นเมื่อไหร่ครับ
อ๋อแสดงว่าเรายืนอยู่จุดที่เดิมใช่ไหมคะ
อืม
เราก็อาจจะวนไปที่อื่นระหว่างรอเหมือนกัน
อืมอืม
แสดงว่าเขา แต่ละคันไม่ได้รออยู่ตรงนี้ที่เดียวใช่ไหมเขาอาจจะไปรอข้างหน้า
ครับ
เขาจอดรอตรงนี้แล้วเขายังไปจอดรอข้างหน้าด้วยไหม
ก็ มีบางคันครับ
อืม
แล้วเรานับโดยใช้อะไรนะ AI ช่วยใช่ไหมคะ
ก็ตอนนั้น ตอนแรกเราก็จะนับโดยคน ผมอัดคลิปไว้เอง
อ่า
แล้วก็ให้ AI นับเปรียบเทียบกันครับ ว่าต่างกันไหม
แล้ววิธีใช้ AI ของเราใช้ยังไงคะ
แล้วก็จะใส่พร้อมเข้าไปพร้อมกับคลิปวิดีโอที่เราใส่ ว่าให้มันนับ
อ๋อ
จำนวนรถอะไร
เราเขียนพร้อมเองเลยไหมหรือว่าเราไปค้นหาพร้อมจากที่อื่นมา
ก็เขียนพร้อมเองได้เลยครับ
เขียนเองใช่
อืมแล้วมันใกล้เคียงกับที่เรานับเองมากไหมคะ
ก็ ก็ใกล้เคียงครับ
ไม่เขียนกัน
แล้วเราเชื่ออันไหนระหว่าง AI กับตัวเรา
ก็หลังจาก AI ตรวจเราก็ต้องไปเช็คอีกรอบหนึ่ง มาดูความแตกต่างครับ
แบบ
แล้วเรายึดอันไหนเป็นหลักครับ ยึด AI หรือว่ายึดตัวเรา
ก็แล้วก็จะยึดสองตัวพร้อมกัน
สอง แบบ
สองตัวเท่าๆกันครับ
อื
แล้วถ้ามันนับมาแล้วสมมุติหนูนับมาได้40คัน
ม
AI บอกว่านับจากวิดีโอได้45คันหนูเอาอันไหนอะคะ
ก็จะต้องหาค่าเฉลี่ยตรงกลางครับ
อืม
ระหว่างสองตัว
เชื่อทั้งสอง ทำไมไม่เชื่อตัวเองอะลูก เพราะ AI แม่นกว่าเหรอหรือว่ายังไง
ก็เพราะว่า ก็เนื่องจากตอนนี้ AI เขาวิวัฒนาการมาแล้วเราก็ควรว่าต้อง
อืม
เชื่อมัน
เชื่อมัน
แสดงว่าเราไม่เชื่อตัวเอง
ไม่เชื่อตัวเอง
เราเชื่อ AI
เราก็ว่าแล้วว่าเออเออเออ
เชื่อมัน แล้วคุณครูเห็นในเล่มของหนูอะค่ะหนูมีในตารางใช่ไหมหนูมีการแยกระหว่างรถเบนซินกับรถดีเซลด้วยใครใครเป็นคนแยกลูก
เออ
เออหนูแยกยังไง
เรารู้ได้ไง
หนูแยกยังไงด้วยว่ารถไหนเป็นรถเบนซินรถไหนเป็นรถดีเซล
ก็จะต้องสังเกตการณ์แล้วก็เอาเข้า AI เหมือนเดิมเหมือนกับที่เรานับ
เหมือน คันสีดำในรูปนี้ใช้อะไรลูกเบนซินหรือดีเซล
รถคันสีดำในรูปนี้ก็จะใช้เป็น
ครับ
เบนซิน
เรามีรถไฟฟ้าเรามาคิดไหม
อืม
รถไฟฟ้าเราก็จะไม่นับเราก็จะตัดมันออกไป
อ่าให้เป็น outlier ไป
AI ตัดให้
อังั้นไปดูไอ้ตรงที่มันมีวงกลมกลม pie chart หน่อยลูกที่เห็น89และ11นะ เออไอ้11นี่คิดยังไงอะฮะทำไมถึงได้เลข11นี้ขึ้นมา
11%นั่นก็คือ 11%ของรถที่เราสังเกตทั้งหมดก็คือ 493 คัน
อืม
11%ก็จะดับเครื่อง ส่วน 89% ก็จะติดเครื่อง
นั่นสิเลข11 นี้มาคิดยังไงอะครับ
11%นี้เราก็จะ สังเกต
ไม่ใช่คำนวณยังไงคำนวณยังไง11%เอาอะไรตั้งเอาอะไรหารเปล่าหรือว่า
เราก็จะเอาจำนวนเครื่องที่ดับ
ใช่ 8,000
คัน แล้วก็ไปส่วนด้วยจำนวนรถยนต์ทั้ง ที่สังเกตทั้งหมดแล้วก็คูณด้วย100
อ่า อ่า
ตอนแล้วตอนที่หนูนับเริ่มต้นเลยค่ะก่อนที่หนูจะเอามาคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าหนูรู้ได้ยังไงว่ารถที่จอดอยู่อะคันไหนติดเครื่องคันไหนดับเครื่อง
เราก็จะอาจจะ เปิดหน้าต่างไปฟังเสียงว่าบ้างว่าเขาเปิดเครื่องหรือว่าเขาดับเครื่องอยู่ นะ
ตอนที่เราขับรถวนแล้วอัดวิดีโออะเหรอคะ
ค่ะ
อืมแล้ว AI จะ detect ได้ใช่ไหมลูก
แล้ว AI รู้ไหมว่าอันไหนดับเครื่องอันไหน ติดเครื่อง
AI ตอนมันสามารถ detect ได้แล้ว
อ๋อ detect ได้แล้วมันเก่งเนาะ
แสดงว่าตัวเลขจำนวนรถ จำนวนรถที่ติดเครื่องจำนวนรถที่ดับเครื่องนี่คือ AI นับให้หนูหมดเลยเหรอคะ
ก็
ก็
จะมี
บางส่วน
เรานับเองกับ บางส่วนก็จะเป็น AI
ใช่
แสดง
อืมอืม
เอา cross check
อืม
AI ตัวไหนลูกที่หนูใช้ หนูใช้โปรแกรม
ก็จะมี
เจมีไน
Gemini AI กับ ChatGPT ที่ช่วยสร้างไอ เว็บไซต์สแกน QR code นะ
อ๋อแต่ตัวที่หนูใช้นับคือจะเป็น
อืม
Gemini
ค่ะ
ใช่
โอเคค่ะ
อืมอืม จ้ะแล้วทุกวันนี้คุณพ่อคุณแม่หนูจอดรถดับเครื่องหรือติดเครื่อง
ดับเครื่อง
แต่บางวันก็จะติดเครื่อง
อ๋อโอเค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  very good
เครื่องแล้วก็ดับ
ประมาณนี้ไหมมีถามอาจารย์เพิ่มถามเพิ่มเติมไหม
เออยังไงไม่เก็บข้อมูลนะ
อืม
อืมคือ
แต่ถามต่อได้อีกหน่อยได้ไหมยังมีเวลาไหม
เรื่อง
มีเวลา3 นาที
3 นาทีค่ะ
เหลืออีก3 นาที แต่ลองถามก็ได้ว่าเก็บข้อมูลยังไงอะไรยังไง
มีอะไรอยาก
เออวิธีแบบเราเห็นวิธีเราเก็บข้อมูลนะคะพอรถคันนี้มาจอดปุ๊บเราทำยังไง
จอดปุ๊บเราก็จะ จด
จด
จดเขาเป็น
อ่ะ
เวลาที่เขาเริ่มจอด
เวลาที่เขาเริ่มจอด
แล้วก็
เรา
กับเวลา
จุดที่เขาไป
ก็
ที่เขา
จับเวลา
จด
จับเวลา
เวลาใช่
จนถึงเขาเวลาที่เขาออกเราก็จดไว้ใช่ไหมคะเราคิดระยะทางเท่าไหร่นะ
ออกใช่ ใช่
ระยะทางประมาณ300 เมตร
300 เมตรใช่
แล้วเราเดินดูตลอดเลยเหรอว่า มีคันไหนเข้าคันไหนออกหรือยังไง
ค่ะ
อืมเก็บกันสามคนเหรอลูก
ก็
ก็จะมีผู้ปกครองช่วยอยู่ค่ะ
ตอนนั้นก็จะมีผู้ปกครองช่วยกับ บางทีก็จะมีสองคนบางทีก็จะมีสามคน
อืมแล้วเราดูทันเหรออย่างแบบจอดสั้นสุดแค่1 นาทีอย่างเงี้ย
จอดสั้นสุดแค่1 นาทีก็จะเห็นได้เพราะว่าตอนนั้นเราก็จะวนอยู่ระยะทางแถวๆ300 เมตร
ใช่
อืม300 เมตรคือจุดเดิมทุกวันเนาะ เริ่มจุดนี้และสิ้นสุดจุดนี้ทุกวันไม่ได้ขยับนะ
ไม่ได้ขยับไปจุดอื่น
ถามเรื่อง AI ต่อสักนิดนึงนะคะ
สมมติว่าหนู prompt เสร็จแล้วใช่ไหม หนูบอกมันหมดละว่าหนูอยากได้อะไรบ้างถูกไหมลูก
ค่ะ
หนูใส่คลิปลงไปใช่ไหม หนูใส่หนึ่งครั้งแล้วให้เขาแล้วถ้าหนูใส่เข้าไปใหม่หนูเช็คบ้างไหมลูกว่ามันจะนับได้พร้อมกันหรือไม่พร้อมกันเท่ากันหรือไม่เท่ากันหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าหนูเช็คหนูใส่แค่ครั้งเดียวแล้วก็เอา result มาเทียบกับเอาผลมาเทียบกับของที่หนูนับเองเลยหรือยังไงลูก
ก็จะมีการเช็คใส่ความเข้าไปอีกทีค่ะ
คนละวันหรือวันเดียวกันหรือว่าเปิดแชทใหม่หรืออะไรยังไงลูก
ก็จะเปิดแชทเดิมให้มันลองนับใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
สมมติหนูพิมพ์พร้อมเนี่ยหนูพิมพ์บอก AI ว่าอะไรบ้าง
พิมพ์พร้อมก็จะ
หนูพิมพ์ว่าอะไรบ้าง
ใส่คลิปวิดีโอเข้าไป
อัพคลิปเสร็จแล้วหนูพิมพ์บอกเขาว่าอะไร
หลังจากนั้นก็จะบอกว่าช่วยนับจำนวนรถยนต์ที่อยู่ในคลิป
ที่อยู่ในคลิปนี้
นี้ที่จอดรถอยู่
นับจำนวนที่จอดรถ
ค่ะ
ที่จอดรถ
อ่า
แล้วถ้าเกิดมีกรณีจอดซ้อนคัน AI นับเป็นไหม
อืม
นับเป็นค่ะ
จริงเหรอ
นับได้ นับได้
จริง
โอเค มีบ้างไหมคะที่ใส่คลิปครั้งแรกกับครั้งที่สองมันนับออกมาให้หนูไม่เท่ากันอะ
ก็จะมีบ้าง
มีบ้างแล้วหนูทำไงหนูทำครั้งที่สามหรือหนูบวกกันหารสอง
ก็เอามาบวกกันแล้วหาค่าเฉลี่ย
อ๋อไม่มีครั้งที่สามละมีแค่สองครั้งใช่ไหมลูก
ค่ะ
อันนี้เนาะโอเคขอบคุณมากครับ